ดูวิธีการตรวจพระที่สยามอมูเลตพร้อมรับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งอาจารย์ทัศน์และอาจารย์กลั่นด้วยกันนะคะ
ลูกค้าที่มีผลตรวจจากเครื่องโอลิมปัสได้ส่งพระพร้อมเอกสารตัวจริง มาออกใบรับรองอัตลักษณ์ครับ
การวัด เส้นขอบล่างด้านนอกถึงเส้นขอบบนด้านใน
พิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็ก สามจุดหนึ่ง ใช่ไหมอาจารย์
อ่ะไปถึงก็ถามด้วยหนึ่งสามสองจุดเก้าก็ได้
ขอดูพระก่อน
อาจารย์
ใส่มือนิดนึงนะคะ
สมเด็จ
ตรงนี้นะ
วัดระฆังทรงเจดีย์
อ๋อไอ้นี่วัด
โอเค
พิมพ์เจดีย์เนี่ย
เจดีย์
องค์นี้ ยุคยุค ยุคปลาย ไหนขึ้นจอตรงไหน
เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไป
อ๋อค่อยๆขึ้น อ๋อต้องเอาพระไปวาง
แบบนี้นะติดมือ
นี่ใช่ไหมองค์องค์ที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะโอเค
ดำๆนั่นมันอะไรอาจารย์ลักลักหรือเปล่า
เดี๋ยวขออนุญาตผมไม่ได้มาวันนี้วันนี้มันเดี๋ยวมันชี้เลยชี้ป่าดูเลย นี่หยก ขานี่หยก หยกนะน้ำเงินเนี่ยหยก
อ๋อ ครับ
อันนี้ออกไป ดิน ดิน ดินพวกนี้พวกดินดินมีสีเหลืองสีแดงสีส้ม พวกดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดนะ
อืม
สามสามสี ทีนี้อันนี้นี่เป็นแคนไซต์แคนไซต์ที่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ฮะ เดี๋ยวอันนี้ อันนี้จะเป็นเงินละป่าให้มันเงินไหม
ไหนไหน
เงินหรือทองเนี่ยที่ล็อกแร้เนี่ย เห็นไหมแป๊บๆเนี่ย
อ๋อ อ๋อ พวก
เป็นเงินเก็บเงินเก็บทองไง
อ๋อพวกนี้มี
พวกนี้มีมีมี
มีเก็บเงินเก็บ
มีเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อันนี้จะจะเป็นดินละไม่ดินดินละดินเจ็ด ดินเจ็ดท่าละน้ำเงินออกน้ำเงินแต่เนี่ยหยกคนละสีกันเนี่ยดิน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 หยก
โอ้มันมีผสมหลาย
เงินมีทอง
ครับครับครับผมมีเงินทองเนี่ยเนี่ยเงินทองเนี่ย
อย่าง
เนี่ยทองน่าจะเป็นทองนะ
เอ้ย
ไหมแป๊บแป๊บใช่ไหมอาจารย์
ซุ้มกอไหม
เดี๋ยวดูก่อนทุ่งก็
หลักสังเกตว่าเป็นเงินหรือเป็นทองอยู่ที่ไหนคะอาจารย์
มันสะท้อนแสงครับ เนี่ยสองสองทิศเนี่ยวันนี้มันอาจจะหรูลึกนิดนึงอันนี้มันมันมันขึ้นมาหน่อย มันท้อนแสงขึ้นมา เพราะแสงพอขยายขึ้นมาพันเท่าห้าร้อยเท่ามันจะขึ้น ขึ้นทัดมาอย่างเงี้ยตาเปล่ามองไม่เห็นที
วรรณะขาวเหลือง
คนนักขาวเหลือง
ที่ขาวเหลืองเพราะว่า
ก็ความก็มวลสาร มวลสารมวลสาร
อาจารย์อาจารย์บอกว่าเป็นขาวเหลืองไม่ใช่เหลืองขาวเพราะอะไรคะ
ขาวเหลืองเหลืองขาวก็เหมือนกัน
<laughs> เออ
เออ
ผมผมขำคำเนี้ย
โอเคไหม ขาวเหลืองเหลืองขาวนี่เหมือนกันไหม สีขาวเหลืองหรือหรือเหลืองขาวเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนสิ
เหมือนดิ
ขาวเหลืองใช่ไหมขาวมากกว่าเหลืองคือพื้นเป็นขาวแต่ออกเหลือง
อันนี้ขาวเหลืองเนี่ยขาวเหลือง
ขาวออกเหลือง
ครับผมขาวเหลือง
แต่ถ้าเหลืองถ้าไม่งั้นเหลืองขาวก็คือเหลืองมีมากกว่าขาว
ไม่ผมไม่ถืออย่างนั้นผมถือว่าสองสีก็คืออยู่ในกลุ่ม
ซุ่มกอมี
โอเค
ครับผม
ที่ลอยๆขึ้นมาเห็นลอยๆขึ้นมาในจอคือ
ซุ่มกอบ่นะ
ซุ้มกอ
เงา เงาเงา
ใช่ไหม
แคลไซต์
เงาเงาเงานั่นมันอะไรฮะ
อ่าเงาก็พวกเงินทองพวกนี้
ขาวขาว
ดำว้าวมีไหมเว้ย
เหรอฮะ
ที่ลอยเป็นแถบเลยอะค่ะอาจารย์
ประกาย ปะประกายเหรอ
นี่รอยแถบนี่เหรอ
เนี่ยเป็นแถบ
เนี่ยนะ
พวกนี้แคลไซต์ป่ะ
สะท้อนแสงไม่ใช่อันนี้เป็นความเก่า
ความเก่า
ความเนี่ยยุบย่นอันนี้มันเนื้อมันก็ขึ้นมาอันนี้รอยยุบย่นนี่กันไตใช่ไหมเห็นไหมออกเหลืองมาอะไรมาเนี่ยตามซอกตามอะไรเนี่ย
ยกยกต้นเลย
ไม่ใช่ นี่ยุค ยุคปลายสามสิบหนึ่งยุคปลาย
ไรเหรอ
ปลาย
สยามอมูเลทคอลเลคชั่นตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์ปล่อยพระในตลาดโลก